นะครับ สาวน้อย แพง แก้ว นะครับ ที่จะ นะครับ บอ แก้วนะครับของเรา นะครับ วันนี้จากบอสโจพร้อมด้วย นะครับพี่น้องนะครับ ที่คณะสาวน้อยบ้านแพงนะครับ ก็ นะครับ มาสังเกตการณ์ ของ ที่ วัดหลวงพ่อแก้ว นะครับ ตำบลแก้ว อำเภอพนม จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ที่นี่ นะครับ สำหรับประชาสัมพันธ์ไปภายในบ้านนะครับเด้อ นะครับ พี่น้องอยากจะมาร่วม อนุโมทนาบุญนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาร่วมอนุโมทนาบุญกับ บอสโจ พร้อมด้วยคณะ นะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนประชาสัมพันธ์ นะครับ ยังพอมีเวลานะครับ ที่จะเดินทางมาอยู่ในวันนี้ครับ มาซอยกันนะครับ แก้ว มาที่ งาน นะครับ สาระที่ ประกอบพิธี นะครับ ความ นะครับ แต่ก็เป็นความภูมิใจ นะครับ ของบ้านแพงของเฮาเนาะนะครับ เป็นความภูมิใจ นะครับ ของตำบลแพง เป็นความภูมิใจของอำเภอโกสุมพิสัย เป็นความภูมิใจของจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ที่มีคณะหมอลำเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับของประเทศในปัจจุบันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่สมใจ และก็กำลังจะ นะครับ เป็นผู้ในการสร้างภาพยนตร์ นะ เป็นค่ายอ้อ นะครับ ก็กำลัง ดำเนินการครับ ก็อีกบ่นานครับ อีกบ่นานนะครับ ค่ายอ้อก็จะ นะครับ ลงพื้นต่อนะครับ ด้านนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เห็นผลงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ของคนที่มีอัจฉริยภาพ ในเรื่องของการมีนะครับศิลปะในการแสดง บ่ว่าจะบนเวที บ่ว่าจะเป็นการแสดงภาพยนตร์เนี่ย มาเบิ่งนะครับ ผลงานนะครับ ของบอสโจ นะครับ ว่าหลังจากที่เป็นผู้อำนวยการสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ย จะเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับ ที่มีความพิเศษและประทับใจได้หรือไม่อย่างไรนะครับ นั่นก็คงจะมอบให้กับความอัจฉริยภาพนะครับ ของลูกชายนะครับ ของลูกชายนะครับ หนุ่มโจ สองพันนิ้วนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นความภูมิอกภูมิใจของพี่น้องชาวบ้านแพง เป็นความภูมิใจนะครับ ของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ที่มีผู้ที่มีอัจฉริยภาพ เป็นความภูมิใจของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้สร้างชื่อเสียงนะครับ ให้กับนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ได้สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านแพงของเราทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับ นะครับ นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ สวัสดี สวัสดีลูก น้องอุ๋งอิ๋งก็มาด้วยนะครับ ลูกสาวเนาะ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ ลูกหลานมา น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่ให้ความเพลิดเพลินนะครับ ให้ความสำราญใจนะครับ เมื่อคืนนี้ให้กับ FC ต่างๆ มื้อนี้บอสโจนะครับ บอสโจนะครับ พาทีมงานมาเพื่อที่ทอดถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับ เขาเรียกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งจะได้รับนะครับ More you give, the more you receive เขาบอกนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับ นี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่นะครับ คุณพ่อสงกรานต์ นามวงศาเพิ่นปลูกฝังนะครับ ให้ลูกชายของเพิ่นเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับ ให้ความเข้าใจ ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้ก็นะครับ การันตีนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตามเจตนารมณ์นะครับของนะคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศานะครับ ที่ต้องการอยากจะให้มีห้องน้ำที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับ ที่นะครับ วัดโนนอ้อมแก้วนะครับ ของเรา เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็มีนะครับ มีงานบุญนะครับ บุญคุ้มเขาใหญ่นะครับ ก็มีหมอลำ มีญาติมิตร มีญาติธรรมนะครับ เดินทางมาร่วมนะครับ อยู่นี่เยอะนะครับ แต่ว่าห้องน้ำห้องท่า ห้องน้ำห้องท่าของเฮาบ่พอนะครับ ก่อนหน้านี้ก็หลวงพ่อสงกรานต์ นามวงศาพุ้นล่ะนะครับ เพิ่นปรารภนะครับ ฝากลูกสาวไว้นะครับ ฝากลูกชายไว้ว่า อยากจะมาสร้างห้องน้ำนะครับ ในการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลชัยคุณของเฮานะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเพิ่นฝากลูกชายเนาะนะครับ ฝากลูกชายต่อนะครับ มื้อนี้นะครับ หนุ่มโจ ยมรินทร์นะครับ บอสโจนะครับ ผู้อำนวยการสร้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับ คายอ้อนะครับ นี่ก็นะครับ เราก็สิรอเบิ่งผลงานนะครับ หลังจากที่เบิ่งผลงานการแสดงบนเวทีนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนี่ก็มาเบิ่งผลงานในการกำกับเบิ่งแยงดูแลของการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ มาเบิ่งว่านะครับ จะผ่านหรือไม่อย่างไร จะผ่านหรือไม่อย่างไร แต่ว่าในฐานะที่ตัวกับผมเองเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งนะครับ ของบอสโจนะครับ เพราะว่าเป็นเสี่ยวกันกับคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศานะครับ เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน การันตีนะครับว่า คนคนนี้นะครับ มีความเป็นอัจฉริยภาพในเรื่องของการครีเอท การสร้างการแสดง ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือว่าจะเป็นที่ใดก็ตามเนี่ยก็นะครับ เราคอยดูนะครับว่านะครับ ผลงานนะครับ ผลงานนะครับของในการเป็นผู้ในการสร้างภาพยนตร์นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นอย่างไรก็คงจะอีกไม่นานนะครับ หลังจากนี้